ในฤดูร้อนแบบนี้นะครับท่านก็คงทราบดีว่าปัญหาหลักเลยเนี่ยก็คือแสงแดด ในแสงแดดนะครับคนทราบไหมครับว่ามีรังสี UV เนี่ยเพียง 5%ที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ 45%เป็น visible light แล้วอีก 50%เนี่ยเป็นอินฟราเรดรังสี UV เนี่ยก็จะมีทั้ง UVA UVB แล้วก็ UVC ตัว UVC เนี่ยยังไงก็ลงมาไม่ถึงเราเพราะถูกกรองโดยชั้นโอโซน แต่รังสี UVA และ UVB เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ลงมาจนถึงผิวเราได้ครับรังสี UVA เนี่ยจะทำให้เกิด photo aging หรือทำให้ผิวเนี่ยมีความแก่หรือว่าไปทำลายในเรื่องของ DNA หรือ DNA damage ได้ ส่วนรังสี UVB เนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องของ sunburn ก็คือทำให้ผิวมีความหมองคล้ำนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญในฤดูร้อนแบบนี้ก็คือการเลือกวิธีการกันแดด อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่จะออกแดด 30 นาทีคุณหมอแนะนำทุกท่านนะครับทาครีมกันแดดที่มี SPF เกิน 50 แล้วก็มี PA เกิน 3 บวกขึ้นไป ตัว SPF เนี่ยจะเป็นดัชนีที่วัดเรื่องของการป้องกันรังสี UVB ส่วน PA เนี่ยจะเป็นดัชนีที่เอาไว้วัดเรื่องของการป้องกันรังสี UVA นอกเหนือจาก sunscreen หรือว่าครีมกันแดดนะครับคุณหมอขอแนะนำการใช้ physical sunscreen ก็คือพวกกลุ่มร่ม ร่มเนี่ยนะครับมีงานวิจัยว่าการที่เราใช้ร่มเนี่ยสามารถป้องกันเรื่องของแดดตัวรังสี UV แล้วก็ visible light ได้ร่มที่ป้องกันแดดได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือร่มสีดำสามารถบล็อกในเรื่องของรังสีที่จะลงมาได้เนี่ยประมาณ 90-95%เมื่อเทียบกับร่มสีขาวที่กันได้ประมาณ 77%แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะครับบางท่านที่ต้องการใช้หมวกเนี่ยก็แนะนำว่าควรใช้หมวกปีกกว้างเส้นผ่านศูนย์กลางเกิน 17.5 เซนติเมตรขึ้นไป อันนี้เป็นวิธีง่ายๆในการกันแดดในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้แดดแรงมากๆนะครับขออนุญาตเข้าไปอยู่ในร่มก่อนนะครับ